สวัสดีค่ะ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรามานำเสนอ โปรเจกต์สำคัญโปรเจกต์หนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับนวัตกรรม โดยอยู่ภายใต้ธุรกิจของผู้ประกอบการในพื้นที่จากตัวแทนกลุ่มของพวกเรานะคะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณกัน หะอีนิเงาะ รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกสามสี่ห้าศูนย์สี่เจ็ด
ดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุษณี เปาะมะค่ะ รหัส สี่ศูนย์หกสามสี่ห้าศูนย์สี่เก้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศึกษาเลาะแมรหัส สี่ศูนย์หกสามสี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอัมรูมะเหครับ รหัส สี่ศูนย์หกสามสี่ห้าศูนย์ห้าสี่ ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Nurisan Yaena รหัส สี่ศูนย์หกสามสี่ห้าศูนย์ห้าแปด ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมีซู บือแน รหัส สี่ศูนย์หกสามสี่ห้าศูนย์ห้าเก้า ครับ
และแน่นอนเลยนะครับ สิ่งแรกเราก็ต้องทำความรู้จักกับธุรกิจที่พวกเราเลือกมาเป็นแนวในการสร้างนวัตกรรมของพวกเรานั้นก็คือ ธุรกิจยางพารา โดยผู้ประกอบการจะทำรับซื้อรับซื้อยางพาราจากผู้ประสงค์ขายแล้วนำไปขายต่อให้กับโรงงาน ซึ่งมีลูกจ้าง คอยดำเนินงานให้ตลอดทุกขั้นตอนและมีการผู้ประกอบ คอยควบคุมให้ตลอดอีกด้วย เมื่อพูดถึงยางพาราเชื่อว่าหลายคนก็ ก็น่าจะรู้จักกันอีกด้วย โดยยางพาราคือพืชที่มีความความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยอีกชนิดหนึ่งเลย ซึ่งลักษณะของต้นจะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ เปลือกต้นสีเทาดำหรือสีน้ำตาล เมื่อกรีดเปลือกต้นจะได้น้ำยางสีขาว สิ่งนี้และที่ผู้ประกอบจะทำธุรกิจจัดซื้อยางพาราโดยมา โดย โดยจะมีวิธีดำเนินงานอย่างไรไปชมต่อกันเลยนะครับ
และมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งถัดจากนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวกับ กระบวนการดำเนินงานที่ผู้ประกอบการ ได้วางแผนไว้ในธุรกิจของเขา เพราะแน่นอนว่าเมื่อมีการทำงาน ก็จะต้องมีขั้นตอนของการ ซึ่งอาจจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยนะครับ หนึ่ง เปิดรับซื้อยางพารา สอง ขนยางพาราลงเข็น สาม ชั่งน้ำหนักของยางพารา สี่ แยกยางพาราตามเนื้อของยางเช่น เนื้อยางที่สวยและดีก็จะวางตามกลุ่มไป ห้า การตากยางพาราให้แห้ง หก การขนส่งเพื่อขายต่อให้กับโรงงาน ครับ และนี่ก็คือขั้นตอนในการทำงานของธุรกิจยางพารา พวกเขาได้ดำเนินงานอย่างมีความชำนาญเลยทีเดียวครับ เชื่อไหมว่าทุกการดำเนินงานจะต้องมีอุปสรรคเข้ามารบกวนกันอย่างแน่นอน ซึ่งอุปสรรคหรือปัญหาเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ
ค่ะและจากที่เนี่ยอาจารย์ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับระบบการทำงานหรือว่าขั้นตอนในการดำเนินงานของพวกเขานะคะ ก็เป็นการทำงานที่อย่างราบรื่นด้วยความชำนาญเลยทีเดียวค่ะ แต่แน่นอนว่าในทุกๆธุรกิจที่ได้ประกอบขึ้นมาเนี่ยถึงจะมีความชำนาญมากแค่ไหน ในเรื่องของปัญหาหรือว่าอุปสรรคเนี่ยจะต้องมีแฝงอยู่ด้วยเสมอ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นข้อที่มากีดขวางการทำงานก็จะทำให้เกิดความล่าช้าในการทำงานของพวกเขานั่นเองค่ะ และปัญหาหลักๆเลยที่เราได้ศึกษามาจากธุรกิจยางพารานะคะ ที่พวกเขาได้พบบ่อย ถือเป็นปัญหาหลักที่สำคัญมากเลยนั่นก็คือในเรื่องของการชั่งน้ำหนักนั่นเองค่ะ เพราะว่าผลที่ได้จากการชั่งนั้นนะคะ ก็จะกลายมาเป็นรายได้หรือว่าผลตอบแทนของคนที่มาประสงค์ขายนั่นเองค่ะ สิ่งนี้นะคะก็จะเป็นปัญหาที่ได้พบเห็นกันบ่อยนะคะ จากการที่แบบเร่งรีบอยากให้งานเนี่ยเสร็จเร็วทำให้การชั่งเนี่ยเวลาพูดบางบางทีคนพูดว่าน้ำหนักเท่านี้นะ แต่คนฟังอ่ะได้ยินอีกแบบหนึ่งก็จะทำให้การจดของน้ำหนักเนี่ยผิดเพี้ยนไปได้ และบางทีเนี่ยฟังชัดแล้วแต่การจดเนี่ยเร่งรีบไปหน่อยอาจทำให้ลายมือเนี่ยอ่านไม่ค่อยออก แล้วก็คนที่เขามาดูใบใบเสร็จที่เขาจดว่าเออน้ำหนักของยางพาราเท่านี้เท่านี้นะเขาเลยอ่านไม่ออก เพราะว่ามีในเรื่องของแบบเร่งหรือว่ารีบที่จะต้องการให้งานนั้นเสร็จเร็วทำให้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากค่ะ และเมื่อพวกเราได้รู้จักกับปัญหาหรืออุปสรรคที่มากีดขวางการทำงานของพวกเขานะคะ เราก็เอาจุดนี้แหละมาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีอยู่แล้วมาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นชิ้นงานของพวกเรา เพื่อให้เกิดการอำนวยความสะดวกให้กับการดำเนินงานของพวกเขา และเราก็ได้สร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีอยู่แล้วมาปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ตามที่พวกเราต้องการ ซึ่งนวัตกรรมที่พวกเราได้คิดมานั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
และก่อนที่เราจะไปรู้จักกับนวัตกรรม เรามาทราบถึงที่มาของนวัตกรรมของพวกเรากันก่อนเลยว่า นวัตกรรมชิ้นนี้ได้แรงบันดาลใจจากไหน สิ่งที่พวกเราจะทำก็คือเครื่องชั่งสิรินั่นเองครับ ได้แรงบันดาลใจจากเครื่องชั่งสมัยก่อน เป็นแบบผ่านคลื่นนั่นเองครับ และอีกแรงบันดาลใจก็มาจากเครื่องชั่งดิจิตอลนั่นเองครับ สองอย่างนี้ก็คือแรงบันดาลใจของพวกเรานั่นเองครับ โดยเราจะเอาคุณสมบัติของเครื่องชั่งทั้งสองมาปรับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแบบของพวกเราดังนี้ มีความแข็งแรงและทนทานสูง มีความแม่นยำสูง ไม่ยุ่งยาก ใช้งานง่าย เคลื่อนย้ายได้สะดวก มีระบบหักน้ำหนักภาชนะที่ใส่ยางพารา โครงจะเป็นแบบเหล็ก มีล้อเหล็ก เป็นเครื่องไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ และพวกเราก็จะเพิ่มจุดเด่นในเครื่องชั่งของเราด้วยก็คือ โหมดชั่งนับจำนวนได้ด้วยเสียงของ Siri โดยเมื่อมีการชั่งและวัดน้ำหนัก แล้วเสียงแจ้งขึ้นของ Siri ก็จะดัง และเครื่องชั่งของเราก็ยังมีแผ่นสลิปออกมาด้วย เพื่อที่จะป้องกันการเกิดข้อผิดพลาดในการจด และยังทำให้งานของพวกเขาเดินไปด้วยเร็วอีกด้วย และนี่ก็คือรายละเอียดรูปแบบของนวัตกรรมของพวกเรา ส่วนในการส่วนในการใช้งานจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมต่อกันเลยครับ
นี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานของเครื่องชั่งที่เป็นนวัตกรรมของกลุ่มพวกเราจะเป็นยังไงนั้นมาชมกันเลยค่ะนะคะ จะต้องชาร์จแบตก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ สองนะคะ เช็คความเรียบร้อยก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ อย่างเช่นกระดาษสลิปอะค่ะ ถ้ามันใกล้จะหมดม้วนแล้ว เราก็ควรเปลี่ยนค่ะ สามนะคะ ก็คือเลือกปุ่ม เปิดปุ่มค่ะ เปิดปุ่มเลือกเปิดปิดเครื่องชั่ง Siri ค่ะ สี่นะคะก็คือนำยางพาราที่ต้องการชั่งอะค่ะมาวางไว้ได้เลย แต่ก่อนหน้านั้นก็คือจะต้องชั่งภาชนะที่ใส่น้ำยางก่อนนะคะ จะได้วัดน้ำหนักถูกค่ะ สุดท้ายข้อห้านะคะ ระบบจะปิดเครื่องอัตโนมัติค่ะ เมื่อไม่มีการใช้งานเกิน หกสิบ วินาทีค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือ ขั้นตอนการใช้งานของนวัตกรรมเครื่องชั่งที่พวกเราได้สร้าง นวัตกรรมใหม่นี้ขึ้นมาค่ะ ที่มีพื้นฐานจากแรงบันดาลใจที่กล่าวมาไว้ข้างต้นนะคะ ก็คือการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นสิ่งที่พวกเรากำหนดขึ้นมาเองค่ะ ซึ่งแน่นอนการที่จะได้คาดหวังว่าจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาชมกันเลยค่ะ
และแล้วก็พบกับดิฉันอีกครั้งนะคะ ซึ่งครั้งนี้ดิฉันจะพูดถึงสิ่งที่เราคาดหวังหรือไม่ ผลที่เราคาดหวังจะได้รับจากนวัตกรรมเครื่องชื่อ Siri นะคะ ถ้าหากมีผลตอบรับที่ดีจากผู้ที่สนใจจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ เป็นเครื่องที่คอยอำนวยความสะดวกในการในการดำเนินงานเป็นอย่างดี สองนะคะ ได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ที่ประสงค์ใช้งานเครื่อง Siri ค่ะ สามนะคะ สามารถป้องกันและลดข้อผิดพลาดในการดำเนินงานค่ะ
และต่อไปนะคะก็จะเป็นการสรุปในสิ่งที่พวกเราได้กล่าวมาไว้นะคะ โดยนวัตกรรมที่พวกเรามานำเสนอในวันนี้ก็คือตราชั่งสิรินั่นเองค่ะ เราได้แรงบันดาลใจมาจากธุรกิจยางพารา ซึ่งธุรกิจนี้นะคะก็จะเป็นการรับซื้อยางพาราเข้ามา แล้วก็ทำการชั่งน้ำหนักตามวิธีขั้นตอนต่างๆของเขา แล้วก็นำไปขาย ซึ่งยางพาราเนี่ยเมื่อเราพูดถึงนะคะก็ หลายคนจะรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ายางพาราเนี่ยหลักๆเลยมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็สามารถเป็นสิทธิ์เป็นรายได้ในเศรษฐกิจหรือว่าชีวิตประจำวันของเรา อีกทั้งยังมีการประดิษฐ์ประดับไปเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยค่ะ จะบอกว่ายางพาราเนี่ยมีประโยชน์มากเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนเมื่อพวกเราได้มีการค้นคว้าศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจนี้แล้ว และได้รู้จักกับปัญหาหรือวิธีการดำเนินการต่างๆของเขาเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาจุดนี้แหละมาเป็นแนวทางในการสร้างนวัตกรรมของพวกเราขึ้นมา โดยที่พวกเราได้สร้างเป็นนวัตกรรมเครื่องชั่งสิริค่ะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากการ จากเครื่องชั่งต่างๆที่ได้ได้มีการใช้ไว้แล้ว แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของเรา ทำไมถึงเป็นเครื่องชั่งสิริคะ เพราะว่า ยางพาราเนี่ยหลักๆเลยจะทำให้เกิดรายได้ก็ต้องรู้จักน้ำหนักของที่เขาได้ส่งมา ถ้าไม่มีการชั่ง คนที่รับซื้อมาก็จะไม่รู้ว่าผลตอบแทนที่เราจะให้เขาไปนั้นเท่าไหร่ แสดงว่าการชั่งน้ำหนักของยางพาราจะเป็นส่วนที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะและผลที่พวกเราคาดไว้นะคะว่าจะได้รับก็จะเป็นในเรื่องของ นวัตกรรมที่แบบสามารถไปช่วย อำนวยความสะดวกให้กับการดำเนินงานของเขา และก็ยังสามารถที่จะป้องกันหรือว่าช่วยลดปัญหาหรือข้อผิดพลาดในการดำเนินงานของเขาได้อีกด้วยนะคะ และแน่นอนนะคะที่กล่าวมานี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่เราได้คาดหวังไว้ แต่ว่าการคาดหวังของผู้ผลิตต่อการผลิตของเขานั้นก็คือความภาคภูมิใจนั่นเองค่ะ โดยความภาคภูมิใจเนี่ยจะอยู่ภายใต้ความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรานำเสนอนวัตกรรมนี้เนี่ยก็เป็นเพียงจินตนาการที่พวกเราได้ใช้ปัญหาจากธุรกิจยางพารามาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ขึ้นมา โดยที่พวกเราเองอ่ะก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในงานของรายวิชานี้ขอบคุณนะคะ